สวัสดีครับ พบกับคุณพิมดในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้นะครับพาน้องในทีมนะครับ ประมาณ 4-5 นายเนี่ย มา รอสอบนะครับ นายสิบตำรวจ อันนี้ก็จะเป็นภาคบชนบชกแล้วก็ภาค1นะครับ ไม่แน่ใจว่าภาค1หรือภาค2นะครับ น้องที่อยู่ชลบุรีเขามาสอบที่นี่ด้วยนะครับ ก็ คนก็เริ่มเยอะแล้วครับ แต่ว่าที่จอดแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ข้างในก็เลยตัดสินใจออกมารอด้านนอกนะครับ แล้วก็ บางนานะครับ จับ GPS ได้เลยบางนา2นะครับ ข้อสอบก็150 ข้อนะครับ เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย4โมงนะครับ3ชั่วโมงนะก็เวลาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ถ้าเทียบกับ150 ข้อของทหารนะครับเนี่ย <coughs> ก็ แนะนำนะครับ อาจจะวนกลับมาส่งแล้วก็อาจจะวนไปด้านนอกนะครับ ไป standby รอด้านนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจอดรอด้านในแล้วรถมันจะฝังนะครับ มันจะออกค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงนะครับสำหรับญาตินะ แล้วก็ น้องสามารถเอาโทรศัพท์ พกไปได้นะครับ แต่ว่าอาจจะวางไว้หน้าห้องหรือวางไว้ใต้โต๊ะนะครับ ก็จะง่ายต่อการติดต่อประสานหลังจากที่มารอรับนะครับ <coughs> ก็ไม่ต้องห่วงครับ ก็ให้มีเครื่องมือติดต่อสื่อสารไว้หลังจากสอบเสร็จก็พอครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันหลังสอบเสร็จครับ สวัสดีครับ